อ่ะเนี่ยคือการดำเนินละ
เฮ็ดไปได้ปะเนี่ย
ถ้าขึ้นแดงเนี่ยดำเนินละอ่ะถ่ายเลย
เฮ็ดไปได้ โอ้ทายแล้วว่านี่นะ มันหมดสัตว์เนาะภาพมัน
บอพี่ก็จะหาหามุมเลยหามุมไม่ใช่ไม่ชัดเราต้องหามุม
หามุม
อ่าหามุมเอา
หาทายบ่ได้กดจังเลยบ่ทายไปนี้เลยไปเลยบ่
แบบนี้ก็ไปเลยแล้วก็ ค่อยกดปิดเอาขนาดไหนที่พี่พอ พี่ก็
ลูกต้นมะพร้าว
อืม ตรงการถ่ายเอาตรงไหนตรงไหน พี่พอพี่ค่อยกดปิดมุมเดิม เพราะมันมีตัวเลขอย่างนี้มันจะขึ้นแล้วจำไว้คราวนี้อย่าพึ่งเพราะว่าพี่จะถ่ายต่อ
มาจากเบิกสวนมะพร้าว นี่
อืม
มันภาพมัน
อืม
ภาพมันเต็มอยู่บ่
อืม
เขาถ่ายเป็นอยู่บ่ถ่ายแบบนี้บ่
อืมแบบแบบนี้ค่อยๆค่อยๆจับเดี๋ยวก็จับเป็น จะเอารูปแบบไหนเอารูปให้สวยขนาดพี่ก็จะค่อยๆจับภาพเป็น
มันจับภาพบ่เป็นนี่แหละมันบอกมา
อืมค่อยๆจับนั่นแหละ เอาเอาแบบไหนแกดู ถ้ามันดูสวยงาม อ่า
บ่เห็นหัวบ่ชัด
ถ้าจับฝั่งนี้จับเป็นไหม
คือมันเป็นน้ำจับกล้องบ่
อันนี้ไหม
จับไปเลย
ไม่ไม่พี่ก็หัดจับเองพี่จะได้เป็นไงอยู่คนเดียวอ่ะ พี่จะได้เป็นไงอ่ะพี่ลองจับข้างล่างดูดิได้ไหม ถนัดไหม พี่ลองจับข้างล่างต้องจับให้มันถนัดอ่ะอ่าถนัดมืออ่ะแล้วถ่ายเอาได้ภาพสวยๆมันจะได้ภาพที่สวย อย่าอ่า อืมคนไหนที่อยากได้ส่งไปให้ลูกพี่ก็ จับกล้องเอานั่นแหละ พี่ก็เบิ้งเลยนะ อืม
ต้นมะพร้าวต้นนี้งามเลยนี่
อืมอืมอืม
มะพร้าวมันซื้อมาให้มันจากเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้วน่ะนะ
อืมนั่นแหละพี่ก็จับภาพอันไหนให้เขาเบิ่งนั่นแหละจับนั่นแหละจับเอาเอาแบบไหนสวยเนี่ยมันใกล้ๆซูมพี่ก็ดูเอาเดี๋ยวมันก็เป็นเอง นั่นแหละ
ต้นนี้
นั่นแหละนั่นแหละ อืมอืม
ผิว
อืม
ถ่ายเอาตัวกล้วยเป็นมากกว่า
อืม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 
เห็น
อืม
แล้วมันเป็นวิดีโอเลยบอกให้เขาเบิ่งนะบ่เป็นวิดีโอเลยก็ส่งไปนะ
อืม ถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่าอันนั้น ถ่ายให้จบ ว่าพี่ต้องการภาพขนาดไหน มันจะยาวไปไหม
ฮะ ยังวะ
ปิดก่อนก็ได้ถ้าพี่กลัวมันยาวไป อ่ะลองปิดดูสิแล้วก็ลอง